ใช้ A4 report หน้าเดียว สามารถบอกเจ้านายได้เลยว่าเราอบรมเรื่องอะไร และองค์กรต้องทำอะไรต่อนะครับ จะได้เห็นผลสัมฤทธิ์ของการฝึกอบรม ใช่ไหมไปอบรมมาแล้วต้องเอากลับมาใช้ได้ต้อง report ได้ว่าได้อะไรนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปถึงกฎหมายฉบับนี้ อาจารย์อยากจะให้พวกเราเข้าใจกันก่อน นะครับ ว่าทำไมถึงมีกฎหมายฉบับนี้ และกฎหมายฉบับนี้นั้นสำคัญอย่างไร ให้จำไว้ว่า กฎหมายที่มีคำว่าคุ้มครอง นะครับ ที่มีคำว่าคุ้มครอง จะสังเกตนะครับ มีอะไรบ้างตั้งแต่เกิด นะครับ คนเด็กเกิดมาใหม่ จนถึงอายุ 18 ปีก็ถือว่าเป็นเด็ก เด็กเนี่ยอาจจะถูกผู้ใหญ่รังแกด้วยความคิด นะครับ ด้วยการศึกษาด้วยประสบการณ์วุฒิภาวะต่างๆ เด็กก็จะสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้นะครับ รัฐจึงต้องปกป้องคุ้มครองเด็ก เขาก็เลยออกกฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก คุ้มครองคนที่เกิดจนถึงอายุ 18 ปี เห็นไหมครับ ต่อให้เด็กยินยอม ผู้ใหญ่ก็ทำไม่ได้ นี่ที่เรียกว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พอจบอายุ 18 ปีแล้ว นะครับถือแค่ว่าเข้าสู่ตลาดแรงงานมาเป็นลูกจ้าง ก็อาจจะถูกนายจ้างนั้นเอาเปรียบได้ นะครับ เพราะศักยภาพในการหาทรัพยากรต่างๆนั้นสู้นายจ้างไม่ได้ รัฐจึงต้องออกกฎหมายมาคุ้มครองคนที่ทำงานที่เรียกว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน นะครับ จากนั้นพอทำงานแล้วได้เงิน ก็ไปซื้อสินค้า ใช่ไหมก็ซื้อสินค้าก็อาจจะถูกผู้ประกอบการเนี่ยเอาเปรียบขายสินค้าที่มีคุณภาพ จึงมีกฎหมายที่คุ้มครองคนที่เป็นผู้บริโภค เรียกว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค จากนั้นพอเราใช้รถใช้ถนนบางครั้งก็อาจจะถูกรถชนเกิดอุบัติเหตุถูกไหมครับรถไม่มีประกันสมัยก่อนใช่ไหมเจ็บฟรีตายฟรีคนขับก็หนีทำยังไงทิ้งรถเอาไว้รถก็ไม่มีประกัน นะครับ จึงมีกฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ วันนี้ก็เหมือนกัน พอมีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ของคน ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญสร้างความเสียหายนะครับ รัฐก็ออกกฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล กฎหมายเหล่านี้ที่อาจารย์พูดที่มีคำว่าคุ้มครองนั้น คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความสงบ เรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน กฎหมายนี้สำคัญยังไง กฎหมายนี้เป็นกฎหมายพิเศษ พิเศษคือคู่สัญญาในกฎหมายฉบับนั้นๆจะทำบันทึกตกลงกันว่าจะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายไม่ได้ เห็นไหม คือกฎหมายที่มีคำว่าคุ้มครองเนี่ยเป็นการกำหนดสิทธิ์ขั้นต่ำในเรื่องนั้นๆใช่ไหมครับ อย่างเช่นพรบคุ้มครองแรงงาน ลูกจ้างกับนายจ้างจะทำบันทึกตกลงกัน ว่าลูกจ้างทำงานกับนายจ้าง ไม่ว่าลูกจ้างจะ ออก นะครับด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เขียนเลยนะครับไม่ว่าลูกจ้างจะพ้นสภาพด้วยเหตุผลใดก็ตามลูกจ้าง ตกลงว่าจะไม่รับเงินค่าชดเชย หรือค่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าจากนายจ้าง ข้อตกลงนี้เป็นโมฆะ หรือแม้กระทั่งเราเลิกจ้าง ถูกนะครับเราเลิกจ้างโควิดเลยเนี่ย เราเลิกจ้างเลย แล้วก็ออกหนังสือเลิกจ้าง แต่ก็บอกว่าบริษัทไม่ไหวอ่ะ ก็ให้ลูกจ้างเซ็นสัญญา บันทึกต่อกันว่าเราจะช่วยนายจ้างด้วยการรับเงินค่าชดเชยแค่ครึ่งเดียว ของค่าชดเชยตามกฎหมาย เซ็นมีพยานเรียบร้อยเลยนะครับ ลูกจ้างก็ไปฟ้องได้นะ และข้อความที่ตกลงกันนั้นเป็นโมฆะ ดังนั้นถ้าใครที่เรียนรู้กฎหมายฉบับนี้แล้วมาสอนพวกเราว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวทำบันทึกต่อกันว่าระหว่างการเป็นพนักงานเนี่ย นายจ้างจะเอาข้อมูลไปใช้ยังไงก็ได้ โดยที่ไม่ต้องแจ้งลูกจ้าง และหากเกิดความเสียหายลูกจ้างก็ฟ้องไม่ได้ ข้อความพวกนี้เป็นโมฆะ ใช้บังคับไม่ได้ นะครับให้เราเข้าใจตรงนี้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวบอกว่าเป็นไรค่ะดูทำสัญญาให้พนักงานเซ็นทำบันทึกให้พนักงานเซ็นทำบันทึกให้ซัพพลายเออร์เซ็น นะครับใครที่สอนเช่นนี้ถือว่าเขาพูดถูกครึ่งเดียว นะครับเขาพูดถูกครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากนี้ไปก่อนว่าอ๋อกฎหมายเป็นอย่างนี้นะ